สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Slolife travel นะครับ วันนี้นะครับผมพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาที่ร้าน Joko บูติกเบเกอรี่นะครับ ร้าน Joko บูติก เบเกอรี่แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับผม เป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ เป็นร้านเบเกอรี่นะครับ โดย เชฟชาวอิตาเลียนนะครับผม ก็คือคุณโจโคนั่นเองนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าของร้านโจโคนะครับ วันนี้ สำหรับร้านโจโคแห่งนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่แถวอยู่กับ ที่เดียวกับ สวนดอกไม้รุงลนนะครับ แล้วก็ทางที่จะไปสวนดอกไม้ I Love Flower Farm นะครับนี่ครับ ก็ใกล้ๆกันครับก็จะมีสวนดอกไม้ ป้านกเอี้ยงนะครับนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับ เป็นวันที่ฝนตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันครับ หลังจากที่เราจอดรถนะครับ ทางเดินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นประตู สไตล์แบบ อิตาเลียนนิดนึงนะครับนี่ครับ ตรงด้านนี้นะครับก็จะมีที่นั่งนะครับสำหรับ outdoor นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ที่ร้านโจโคแห่งนี้นะครับเขาจะเปิดเฉพาะวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ส่วนวันธรรมดาเนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะไป เปิดร้านขายตรงไหนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ บริเวณด้านในของร้านโจโคเบเกอรี่นะครับ แล้วก็จะมี ทางน้ำไหลผ่านด้วยนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ นี่ครับ สำหรับ ท่านที่ชอบนั่งด้านนอกนะครับ outdoor นะครับ ก็บรรยากาศก็ภายนอกก็ดู สดชื่นดีครับผมกับต้นไม้ที่ทางร้านปลูกไว้นะครับ แต่วันนี้วันที่ผมมานะครับ ฝนตกนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยจะขอนั่งในร้านแทนนะครับ สำหรับมุมด้านนี้นะครับก็เป็นมุมด้านนอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่ครับ ก็ ทางพี่เจ้าของร้านนะครับ ก็ตกแต่งไว้อย่าง น่ารักครับ เสียดายครับวันนี้ผมมาก็ฝนตกนะครับ ก็เลยไม่ได้นั่งด้านนอกนะครับ เหมาะกับการนั่งชิลๆสบายๆนั่งทานกาแฟไปนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ ที่ขึ้นชื่อของที่ร้าน Joko นี่ก็คือ ครัวซองนั่นเองครับโอ้โหครัวซองเขานุ่มมากเลยครับแป้งนะครับ บอกเลยว่าขึ้นชื่อจริงๆนะครับ อย่างอื่นก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับโดยเฉพาะ ขนมปังนะครับแนวโฮลสวีทนะครับ อร่อยมากๆสำหรับท่านที่ชอบทานนะครับ แต่ครัวซองนี่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งของที่ร้าน Joko แห่งนี้เลยครับ นี่ครับก็เป็นคุณ Joko เจ้าของร้านนะครับก็ถอดแมสให้เราถ่ายรูปนะครับ ก็เป็น เชฟจากอิตาเลียนนะครับที่มาลงหลักปักฐานที่แม่ริมเชียงใหม่ครับ นี่ครับขนมปังชนิดต่างๆนะครับมีไว้ต้อนรับ สำหรับคนที่แวะเวียนมาที่ร้าน Joko แห่งนี้ครับ ขนมชนิดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับที่ร้านนี้ วันที่ผมมาเนี่ยก็เป็นวันพฤหัสนะครับซึ่งเพิ่งเปิดเตาก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับ ท่านที่จะแวะมาที่ร้าน Joko นะครับก็จับพิกัดมาเลยครับแถวสวนดอกไม้รุงลนสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยง I Love Flower Farm นะครับเป็นทางผ่านนะครับแวะมาถ่ายรูปสวยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมแวะมาทานขนมปังแล้วก็กาแฟอร่อยๆที่ร้าน Joko แห่งนี้นะครับผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ อร่อยมากๆครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีเจ้า
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, Oh, memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby.